ดีนะ
ภายในเกาะสมุยน่าจะมีตรง สนามบินเกาะสมุย
เป็นไงหอการบิน
อันนี้ก็คือหอการบิน
ดูดู เอ ไอ เอส จะเห็นไหม ใครโทรมา อ้าว ท่านวิทยาโทรมา วิทยาโทรมา ฮัลโหลเออโทรมาเหรอลูก เออเออว่า อ่า
กำลังจะเดินทาง ไปตรงสนามบินเกาะสมุย
อ่า อ่า อ๋อ ถ้าถ้าเฉพาะผมเอาเฉพาะผมใช่ไหมไม่ได้เอาทั้งทีม อี เอ็น ที ใช่ไหม เอายกทีมเหรอต้องถามเจ้าอันครับถ้าอย่างนั้นเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าอันจะใช้ห้อง อ๋ออ๋อได้เฉพาะวันจันทร์ถ้าเฉพาะวันจันทร์ของผม อ๋อ อ๋อ แต่เฉพาะวันจันทร์ถ้าถ้าของผมมาได้แต่ว่าจะจะอ่านเพราะว่าพอดีวันมันมันจะต้องนานไหมล่ะ เดือนสองเดือนเหรอ ผมว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าอาจจะต้องต้องให้ดูน้องๆด้วยไอ้เจ้าเมย์ว่าไงต้องต้องถามแต่ละคนถาม personal ดิ ไอ้เจ้าห้อง แล้วห้องห้อง ห้องอ๋อห้องเดียวคนเดียว อ่าได้ได้ถ้าถ้าผมอ่ะถ้าผมอ่ะได้เพราะว่าย้ายไปห้องนู้นใช่ไหม ห้องนู้นนำทำไทรอยด์ได้ปะล่ะ ถ้าได้หมดไม่มีปัญหา ได้ ก็สิบสามใช่ไหม จะเสร็จแล้วเหรอห้องนั้น อ๋อห้องนั้นเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า ทำไมวะ อ่า
ถึงแล้วถึงตรงที่จอดแล้ว ตอนนี้กำลังถึงสนามบิน
อ๋อก็เลยไม่ได้ ยอมไม่ต้องส่งให้แล้วแต่อัปเดตว่า
สมุยแอร์พอร์ต ตอนนี้กำ กำลังถึงสนามบินสมุยแอร์พอร์ต ถึงแล้วสนามบินสมุยแอร์พอร์ต
อ๋อ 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 อ่า อ่า อ่าถ้าเฉพาะพี่อะได้แต่พอดีน้องๆก็จะไปใช้ห้องพี่เลย อาจจะต้องแจ้งบอกเจ้าอันใหม่ เออ
อันนี้ก็คือ Domestic Area อาคารผู้โดยสารเข้าภายในประเทศ
ที่เดียว ห้องน้ำ น้ำห้องน้ำห้องน้ำอ๋อ
อันนี้ Internal Baggage Claim รับกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารระหว่างประเทศ
อ๋อเนี่ยประตูอ๋อข้างนอกเลยเหรอ่ะ ข้างนอกซ้าย
ห้ามสูบบุหรี่ ฝ่าฝืนปรับไม่เกิน สองพัน บาท
เอาพี่น้องมาช่วยแม่เอาของ เอาไข่คนพอแล้ว ปิดเลยปิดเลยปิดก่อนลูกช่วยแม่ก่อน